ค่ะ
ครับผม
เข้าเรื่องเข้าเรื่องกันอีกนิดนึงอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องนี้มันความ challenge ของเราสองคนมันมากน้อยขนาดไหน
ใครก่อน
ผมก่อนก็ได้ครับเอ่อผมว่าตัวผมเองเนี่ยน่าจะเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า <laughs> ในในการแสดงที่เราอาจจะไม่เคยเล่นบทที่มันฉูดฉาดหรือเข้มข้นขนาดนี้มาก่อน อันนี้น่าจะเป็นบทหนึ่งที่รู้สึกว่า ยากจนเราปฏิเสธไปแล้วด้วยตอนแรก เรารู้สึกว่า give up ไปเลยตั้งแต่ตอนแรกเพราะว่ามันไกลตัวจริงๆ แล้วก็ การที่เราจะ เข้าไปเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปถึงจุดจุดนั้นนะแน่นอนมันต้องใช้เวลามาก แล้วก็ใช้เวลาเป็นจำนวนมาก ในการทำสิ่งต่างๆ เช่นแบบอย่างผมเองก็ทำแบบไดอารี่ตัวละคร หรือว่าไปเวิร์กช็อป ไปอยู่ที่สวนทุเรียนมาจริงๆอะไรเงี้ยเพื่อให้เราเข้าใจตัวบทมากขึ้น แต่ตอนแรกเราเราไม่ไม่รู้ว่าเราจะไปตรงนั้นได้ยังไงอะไรเงี้ยเออแต่ก็ด้วยความที่แหละเวิร์กช็อปนักแสดงทุกคนพากันไปทีมงานอะไรเงี้ยครับ
อืม
คิดถูกไหมที่กลับที่
ตัดสินใจ
เปลี่ยนความคิดตัวเอง
คิดถูกนะผมผมรู้สึกว่าหลังจากจบเรื่องเนี้ยเอ่อ ในฐานะนักแสดงอ่ะมันพาผมไปอีกจุดหนึ่งเลยของของการเป็นนักแสดงที่ที่ดีอืมแล้วเราก็มันช่วยให้เรารู้จักตัวเอง รู้จักเครื่องมือวิธีการใช้งานในการเป็นนักแสดงไปอีกเลเวลหนึ่งเลยเหมือนกัน
อืม
ทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะรับจากตอนแรกที่เราคิดจะปฏิเสธอะ
ผมผมมีความเชื่อว่าการที่เราแบบอยู่ใน safe zone ตลอดเวลา มันจะไม่พาเราไปไหน มันต้องค่อยๆ take a step เล็กๆเล็กๆแต่เนี้ยมัน step ใหญ่อยู่ประประมาณนึงเลย <laughs> แล้วก็เราก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่เรากังวลที่สุดในปีที่แล้วเลย ที่เราแบบเป็นทำงานอะไรเราก็ยังคิดเรื่องนี้อยู่เฮ้ยเราจะยังไงดีวะอะไรเงี้ย
มันเหมือนการกระโดดออกจาก safe zone เลยนะเจฟ
ใช่แต่ว่าคือในในในตอนที่เรารับมาแล้วเราก็รู้สึกว่าไอ้ไหนๆเรารับมาแล้วเราขอทำหน้าที่เนี้ยให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วกัน เราก็เลยแบบไปเตรียมตัวของตัวเองทำการบ้านให้เต็มที่
อะไรบ้างที่ต้องเวิร์กช็อปหนักสุด
อ่ะวิธีการปลูกทุเรียน วิธีการวิธีการตีทุเรียนอย่างเช่นว่าเขาโยนลงมาเราเรารับด้วยกระสอบทำได้ยังไงอะไรเงี้ยเหมือนที่เราได้เห็นในเห็นใน
ๆอ่า
TikTok อะ
เออ
เวลาที่แบบมันสูงมากๆแล้วเขารับยังไง
อืม
เออโดยที่แบบเป็นแค่กระสอบอันเดียว อย่างเงี้ยหรือว่าวิธีการผ่าทุเรียน
อืม
ใช้มีดของการผ่าทุเรียนหรือว่าการแบบ อ่า ปลูกปลูกยังไงตอนกิ่งยังไงให้อย่างเช่นสมมุติว่าเขาปลูกทุเรียนใช่ไหมเขาปลูกมามันอาจจะได้ประมาณร้อยลูก แต่เขาต้องตอนยังไงก็ได้ให้เหลือประมาณยี่สิบกว่าลูก เพื่อให้ลูกมันดีที่สุดอะไรเงี้ยพวกเราต้องรู้แบบ
นี่นายก็โปรแล้วดิ
ใช่ครับผมก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจบสามเนี้ย
กลับไปทำสวน
เดี๋ยวออกจากวงการไปเป็นคนสวนเลยครับผม
อ่ะอิงฟ้าบ้างค่ะ
อิงฟ้าบ้าง
คำถามอะไรนะคะ
คำถามความท้าทายต้อง challenge ตัวเองมากน้อยขนาดไหน
อ๋อความท้าทาย มันก็ท้าทายมากๆแหละค่ะดูถ้าดูจากรูปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เหมือนแบบสลัดความเป็นนางงามออกไป
เออ
เอ่อถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ในปีนี้ถือว่ายากที่สุดละกันค่ะแล้วก็ด้วยด้วยบทที่มันจะต้อง คือ มันมันห่วงอะไรไม่ได้เลยอะได้นอกจากแต่ว่าเพราะว่าในในด้วยตัวเนื้อเรื่องและ energy ของแต่ละคนที่เล่นในเรื่องเนี้ยมันเยอะมากๆ เราต้องมีทางเดียวคือสู้สู้สู้อย่างเดียวในเรื่องหมายถึงสู้ด้วย energy แล้วก็การแสดงอะนะคะ มันก็เลยทำให้เกิดความสนุกแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าทุกครั้งที่ที่เราเหนื่อยมากๆกับการถ่ายแต่ละซีน หรือการเดินทางไปแต่ละจังหวัด แต่พอเรามาดูแบบหลังมอนิเตอร์แต่ละฉากอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่า มันมันดีมากๆ ก็ถือว่าคุ้มค่ะ เป็นประสบการณ์ที่คุ้ม
ตัวอิงฟ้ามันมีแสงสว่างวาบอยู่ในตัวเองเราดัดแสงนั้นลงมาได้ยังไงให้เป็นตัวละครตัวนี้
หนูเหรอ
ลุกอะไรต่างๆใน
เออลุกเออ
หนูว่าภาพรวมมันทำให้
ในเรื่อง
คือมันไม่ใช่ไม่ใช่หนูคนเดียว แต่ว่าเรื่องเนี้ยเราไปด้วยกันหมดเลย ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพี่เต้ยน้องเก่ง แม่สีดารวมถึงตัวเจฟเอง และทุกคนที่เล่นเรื่องนี้ คือมันไปพร้อมกันเหมือนแบบ มันลืมความเป็นลืมความเป็นเจฟ ลืมความเป็นน้องเก่ง ลืมความเป็นพี่เต้ยแล้วเราไปเหมือนแบบ เริ่มนับศูนย์ไปด้วยกัน แล้วก็สร้างตัวละครมันขึ้นมา มันก็เลยทำให้เราเชื่อในความเป็นตัวละครหมูมากๆ เชื่อในทองคำเชื่อในตัวละครที่มันเกิดขึ้นอย่างอย่างที่หนูบอกว่าวันสุดท้ายที่เราถ่ายกันไปอ่ะ หนูไปยืนอยู่บนบ้าน แล้วก็ คือแบบแล้วก็มันเป็นความรู้สึกที่เราก็ร้องไห้นะรู้สึกเฮ้ยเราต้องจากตัวละครตัวนี้ไปแล้วเหรอวะแบบ
อืม อืม
ขอบคุณนะเว้ยขอบขอบคุณโหม ขอบคุณทุกอย่างที่ที่ทำให้เรารู้จักตัวตนของอิงฟ้าเสี้ยวหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่า เราสามารถ โมโห เราสามารถกรี๊ดเราสามารถร้องไห้ เราสามารถ เราสามารถทำอะไรได้โดยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าในความเป็นอิงฟ้ามันทำได้ถึงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งแรกที่รับ
ครับแต่หักมุมมากนะครับ
รับ
คือยีเสร็จใช่ไหมฮะมี reshoot ครับ ยังไม่จบ
อ่ะ
กลับไปถ่ายใหม่
ยังไม่จบก็ไปที
กี่รอบ
โอ้เรื่องนี้เรา reshoot กันกันนี่แบบอย่างที่บอก
กันสองสามรอบประมาณ
พี่บอสเขาละเอียดมากแม้แต่นิดนึงเนี้ยก็ไม่ได้ไม่ได้จริงๆ
ใช่
อย่างอย่างเจ๊ก็ไปเวิร์กช็อปเป็นชาวสวนก็เป็นส่วนใหญ่เราเวิร์กช็อปของเราจะเป็นยังไงอะ
หนูเหรอ
เออ
หนูว่าส่วนมากคือความที่ของหนูจะเป็นการดูแลแม่มากกว่า เพราะว่าในเรื่องก็คือ แม่แสงเขาแบบไม่สามารถเดินได้ เราต้องไปเรียนรู้วิธีการเข็นรถเข็น การดูแลแบบคนป่วยเวลาเราเช็ดอุจจาระปัสสาวะขั้นตอนอะไรเงี้ยก็คือวิธีการเรียนก็จะเอ่อวิธีการเวิร์กช็อปจะค่อนข้างแบบต่างกันอะไรเงี้ยค่ะใช่
จากจากครั้งแรกที่ได้รับโจทย์มาคิดว่ามันจะพาเราไปได้ไกลขนาดนี้ไหมทั้ง mood อารมณ์ mood หนังอะไรเงี้ย ทั้งทั้งคู่เลยนะ
โหตอนแรกของหนูนี่มัน คิดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งผลงานที่จะทำให้คนเห็นว่าเราก็สามารถเป็นนักแสดงที่ไม่รู้ว่าเก่งของแต่ละคนเป็นยังไง แต่สำหรับเราอะเรารู้สึกว่าเราผ่านเรื่องนี้ไปได้ หนูไม่กลัวเรื่องไหนเลย เพราะหลังจากเรื่องนี้เสร็จหนูไปถ่ายบางกอกคณิกา หนูไปถ่ายแบบ Club Friday หรือไปถ่ายอะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกว่าพอเราเริ่มต้นจากจุดอะไรที่มันมันยากมากๆ เราไม่คิดว่าเราจะทำได้ แล้วพอเราเราทำได้อะมันทำให้ก้าวต่อไปของเราเราสามารถเดินไปอย่างเหมือนเหมือนมันมีภูมิคุ้มกันที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราก็สามารถเป็นนักแสดงได้นะ นอกเหนือจากการเป็นนักร้องหรือเป็นนางงามอะไรเงี้ยค่ะ
วิมานหนามทำให้อิงฟ้าเป็นนักแสดงได้ชิลเลยทันที
โหหนูว่า <laughs> มันพอเจอพี่บอสได้แหละ
เออ
คือด้วยด้วยความที่เราก็ไม่หนูก็ไม่รู้ว่ามูดยังไม่เห็นเหมือนกันตอนที่เป็นภาพรวมของหนัง ว่าจะออกมาทุกฉากยังไม่ได้เห็นทุกฉาก
อืม
แต่รู้แค่ว่าตอนที่เราถ่ายน่ะหนูไม่รู้ว่าในหนึ่งซีนที่เขาตัดออกมาในในภาพยนตร์น่ะจะใช้แค่กี่วิหรือใช้จนจบซีนที่เราถ่ายไปหรือเปล่า แต่ทุกซีนคือมันไปสุดทุกซีนเลยอ่ะ มันแบบมากกว่านี้ได้ไหมลองดู คือเขาจะมีคำว่า
อืม
ลองดู
ลองดู
เออ
ลองดู
อันนี้พี่ได้แล้วนะอันอันนี้แบบพี่โอเคแล้วพี่โอเคแล้วแต่ว่า
เออ ได้ละ
อ่าเดี๋ยวลองดู
ขอลองอีก take หนึ่ง
อ่า
ขออีก take หนึ่งลองดูลองดู
เออ ขออีก take หนึ่งเล่นอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้ <laughs> ใช่ป่ะ
<laughs> เกลียดมากคำนี้ เล่นอะไรก็ได้ แล้วแล้วแล้วเรา มันแล้วมันแบบโอ้โห
ไปได้ไกล
บางทีบางที take นั้นแหละที่พาเราไปเจอสิ่งใหม่ๆนะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ก็คือเป็น trick ของพี่บอสที่ที่เรารู้สึกว่าทำให้เรื่องนี้มันถ่ายทำแบบสนุกมากๆค่ะ
อืม
สำหรับเจบ้าง
ครับคือผมอ่ะผมไม่ได้แสดงอะไรมาประมาณประมาณแบบเป็นเวลาสองปีแล้ว
อืม
ผมเหมือนรอบทเนี้ยแหละที่มันใช้เวลาการเดินทางมายาวนานมากตอนแรกก็ปฏิเสธไปแล้วด้วยเรารู้สึกว่าเออเนี่ยแหละมันเพราะเราไม่รู้เลยว่าตัวเราจะออกมาเป็นยังไงแต่สุดท้ายแล้วพอมานั่งดูบทดีๆเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรารอมาตลอดที่เราปฏิเสธบทหลายและบทไปตลอดเวลาเพื่อรอบทเนี้ยแหละที่มันที่เราอยากจะเล่นจริงๆแล้วพอเหมือนเราได้ลองเล่นอ่ะเหมือนผมไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองจะออกมาไปเป็นยังไงต่อหน้ากล้องนะฮะผมเป็นการแบบว่านั่งอยู่บนเรือแล้วก็ให้พี่บอสพายไป
อ่า
เออเหมือนพี่บอสจะเป็นคนที่รู้ว่าเราควรจะไปทางไหนเราแค่นั่งไปแล้วเราก็ทำหน้าที่ตัวเองอะในการที่ช่วยเขาพายไปให้ดีที่สุดส่วนคนนำทางให้เป็นพี่บอสเพราะว่าแล้วพอสุดท้ายแล้วว่ามันก็พาไปเราไปในที่ที่เราคิดว่าถ้าเราพายด้วยตัวเองอะไปไม่ได้แน่นอนมันต้องแบบไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกับพี่บอสเองหรือว่านักแสดงคนอื่นก็ตามพาเราไป
งั้นแสดงว่าเราเชื่อใจคนที่พาเราไปมากเราถึง
โอ้เอ่อมันมันค่อยๆความเชื่อจริงๆสำคัญที่สุดในการเป็นนักแสดงแล้วไม่ว่าจะเป็นความเชื่อกับ partner เองเพราะว่าอย่างซีนผมกับอิงฟ้ามันมันเป็นซีนที่ใช้ใช้อารมณ์กันเยอะมาก
อืม
แล้วอ่ามันต้องใช้ความเชื่อใจกันมากว่าเราจะส่งหรือบางทีอิงฟ้าบอกเธอเธอแบบด่าฉันหน่อยสิ
อยากรับสุข <laughs> อย่างนั้นเลย
ด่าฉันแรงๆเลยนะ
เออ
ใช่
เออหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้พาเราไปด้วยความที่เชื่อใจว่าโอเคเราเราเราอุ่นใจถ้าเรามีเขาอยู่อะไรเงี้ยพี่บอสก็เป็นคนหนึ่งที่เราอุ่นใจ
อืม เออ
อะไรฮะ
ให้ให้เขาให้เขาฟินไปก่อนก่อน
ใช่ เธอมันมันจบตั้งแต่ teaser แล้ว
อ่าถามอ่าถามถึงฉากใน
เออ
teaser
ครับ
ช็อตสะดุ้งเลยปลา
อืม
ปลา
ทุเรียน
ครับ
ทุเรียน
มันต้องเป็นไวรัลแน่ๆจริง
ครับผม
เล่าถึง moment นั้นหน่อย ว่าหลายคนตกตกใจเหมือนกัน
เป็นเป็นซีนหนึ่งที่ โอ้โห intense ในทางอารมณ์มาก แล้วก็เป็นซีนที่เราใช้เวลา blocking กันนาน แล้วทุกคนมี safe
สุด
ใส่ safe กันมาก แต่เป็นวันวันหนึ่งที่เราต้องเลื่อนการถ่ายทำออกไปเหมือนกันเพราะว่ามันมีแบบโอ้โหหลายสิ่งเกิดขึ้นอ่ะ
เพราะว่า
อย่างที่อิงฟ้าบอกว่าเราไม่มีนะมนต์ขลังในเรื่องนี้ เรามีแต่ว่าเจ้าที่ แต่วันวันนั้นเจ้าที่ไม่ activate อ่ะ
อ่ะ
เออ
แบก
เจ้าที่ไม่ activate มาช่วยเราอ่ะ
ๆแล้วเราไม่ใช้ stand in ด้วย
ใช่เราไม่ใช่ stand-in ด้วยเราเล่นจริงอะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะมีอุบิเหตุอย่างตัวผมเองก็มีแบบเล็กๆน้อยๆที่เราแบบบางทีเรา
อืม
save ตัวเองไม่ทัน เออเป็นแบบนั้น
คือ ซีนนั้นเราถ่ายกันตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มจนถึงเกือบเกือบหกโมงเช้าอีกวันหนึ่งอะค่ะ
ครับ
โอ้โห
ใช่ซีนนั้นเป็นซีนเรียกได้ว่าแบบยากที่สุดตั้งแต่เราเพราะมันไม่ได้ยากในเรื่องของการแสดงเดี๋ยวแต่ว่าองค์รวมทุกอย่างมันต้องมันต้องได้แล้วก็ส่งกันไปจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ่ายด้วยกันใช่
blocking เราต้อง
ไปเอ็กขนาด
ปาปา
เป๊ะแค่ไหน
ไหน
จริงๆคว้างจริง
ใช่เราจริงๆเราก็ขว้างหลายทีนะฮะ
จน
เออภาคอะไร
ใช่
จนจนมันแบบ
แต่ว่าส่วนมากอิงฟ้าหลบเฮ้ย
จนมันนั่งคิดอะมันหลายรอบมากจนเรานั่งคิดว่าโอ๊ยกูมาทำอะไรตรงนี้วะ
เออ
คือมันเป็น feel นั้นจริงๆคือมันแบบมันแต่มันก็ต้องออกมาให้ได้แบบดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะมันบวกกับความที่เราต้องต้องมีการถ่ายอีกวันหนึ่งเพิ่มเพราะว่าวันนั้นมันบวกกับความล้า
อืม อืม ครับ อืม
ความแบบหลายๆอย่างมันก็จะมีเล็กน้อยอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นที่เราไม่ได้มีการแบบ
ครับใช่ ใช่ใช่
ไอเนี้ยค่ะก็จะมีนิดนึง
เรามีแอบเสียวบ้างไหมตอนที่แบบ
เขาปา
จังหวะเออที่เขาปามา
ก็เสียว
หน้าเราเลยนะ
ก็ ก็เสียวแต่ว่าด้วยความที่ react อะมันต้องไม่รู้มาก่อนด้วยว่าเขาจะป่าเพราะฉะนั้นมันก็เลย
อ่า มันก็ยากนะเพราะว่ายังไงเราคือเรารู้แต่เราต้องไม่รู้ทำเป็นไม่รู้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ก็ก็คือให้เขาปามาเลยแล้วเดี๋ยวเราหลบเราอุ๊ย
ครับ ไม่ mechanic มันผมว่า mechanic มันอะมันมันมันไม่ใช่หลบนะ อย่างที่เห็นในซีนอะมันโดนเต็มๆแหละ
เออ
เออ mechanic ในการทำอะมัน safe อยู่แล้ว
อ่าอ่า
เออมันโดนแล้วมันไม่เจ็บอยู่แล้วเออเพราะฉะนั้นน่ะ
อ่า ลองไหมลองโดนไหม
เพราะฉะนั้นน่ะพี่อย่าปาอะไรขึ้นมา
อ่าอยากรู้ feeling ตอนนั้น
ไม่ไม่มีมันเป็น mechanic ของมันมีวิธีการถ่ายของมันให้มันดูแบบสมจริงโดยที่มันไม่เจ็บ
เออ
อ่ะถามว่าโดนไหมโดนค่ะแต่ว่าเทคนิคที่เราใช้ลูกทุเรียนอันนั้นก็ไปดูในภาพยนตร์นะว่าจะเป็น
โดน
ครับ
ลูกจริงหรือเปล่า
อ๋อ
ครับ
ขนลุก
แล้วอารมณ์ที่ปาไปตอนนั้นคือยังไงครับพี่
เอาแล้วเนี่ย
ซีนซีนนั้นเป็นยังไงเจฟ
คำถามที่อันตรายอีกแล้ว
อ่าฮะซีนนั้นมันเป็นยังไง
เอ่อมันเป็นมันเป็นซีนที่ intense แหละที่ที่เอ่ออารมณ์ของสองตัวละครมันแบบพุ่งพล่านมากๆจาก
อ่ะ
จุดสูงสุดของการเชื่อเฉือนกัน
จากที่เห็นเอ่อ อ่าครับครับ
รู้สึกว่า
จะไปบอกทำไมว่าเลเวลไหน
รู้สึกว่าในเรื่องนี้เรามีซีนเรื่องปะทะกันเยอะมากเลยนะ
จริง
ครับผมคือคือมันเป็นจุดที่มันแบบ intense มากในเชิงอารมณ์แล้วแล้วอ่าจริงถ้าเราไม่ได้ดูไปก่อนอ่ะโอ้โหเราจะแบบเดาไม่ออกเลยว่ามันเรื่องมันจะมาถึงจุดไหนจุดไหนของเรื่องเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะบอกอะไรไปดูเองดีกว่า
อ่า
หลอกทาง
นะ
เธอเธอนะ
เอ้ยแต่ว่าฉากไอ้ที่เห็นในใน
ก่อน
trailer ที่โดนทุเรียนอันนั้นไม่ใช่ไคลแม็กซ์สูงสุดนะคะ
อ่า
โอ๊ย
ยังมีใครแม็กยิ่งกว่านั้นอีก
ยิ่งกว่านั้นมียิ่งกว่านั้นต้องไปรอดูในโรง
เออ
มันยังจะมีปลาอะไรกันอีกเหรอ
ภาพยนตร์
ก็ปราบรถแล้วแหละอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นหนังที่เรานำเสนอในรูปรูปแบบของความรุนแรงนะคะมันแค่เป็นการเขาเรียกว่ามันเป็นการส่งอารมณ์ที่มันแบบ
ใช่ใช่ เชื่อเฉือนทางอารมณ์ใช่จริงๆทุกเรื่องทุกทุกทุกอย่างในเรื่องอ่ะมัน make sense ในมันมีอารมณ์ที่มันไต่ค่อยๆไต่
เราเข้าใจ
ใช้ค่อยๆแก้ค่อยๆแก้ค่อยๆแก้
เลิกรักกันไม่ไหว
เอออ่าครับผมแล้วมันมันจะ make sense ในจุดจุดนั้นแล้วก็อ่าจริงหนังไม่ได้สื่อในเรื่องของความรุนแรงนะมันเป็นมันเป็นการความไม่เท่าเทียมที่บางทีมันบีบให้เราทำอะไรโดยที่จริงๆเราไม่ได้อยากจะทำหรอกแต่มันมันพาเราไป
อ่า มันมีเส้นเรื่องของความรักอยู่บ้างไหมฮะเรื่องนี้
มีเหรอ
ความอะไรนะความรัก
ความรักมันมันก็มันก็มีแหละทุกทุกหนังทุกเรื่องมันมีความรักในหลายๆรูปแบบความรักทุเรียนความรักใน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 หลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ย
ก็มาจากความรักเลยล่ะค่ะ มาจากความรัก นี่เลยค่ะ
ครับผม
เมื่อที่แห่งความรักกลับมาเป็นที่แห่งความ
อ่
มันใช้คำว่าวิมา
แค้น
า
นไง
ใช
ใช่ก็คือ่สำหรับผมมันบ้านมันก็คือความรักของผมที่มีต่อบ้านความรักที่มีต่อสวนแต่มันจะมีความรักใดๆไหมก็ไปแกะเอาเองจาก
อ่า
trailer ดีกว่า
อ่า
ครับผม
ความที่หนังมันเล่าเรื่องของความเท่าเทียม แล้วตัวเราเองก็มีภาพชัดในเรื่อง อ่าเรื่องนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันยิ่งอินในการถ่ายทอดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆอินมากแล้วก็ผมจริงๆเป็นผมเป็นคนหนึ่งที่พูดเรื่องนี้มาบ่อยมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรสเท่าเทียมก็ตามนะที่ที่เราพูดอยู่เสมอว่าอ้าวทำไมมันจะไม่ไม่ควรจะเท่าเทียมล่ะในเมื่อเราเป็นมนุษย์เท่ากันเราก็รักใครก็ก็แค่ ควรจะมีกฎหมายที่มาช่วยให้เขาแบบเนี่ยอย่างเรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีเลยสุดท้ายแล้ว อ่าตามกฎหมายอย่างที่พูดใน trailer คือสุดท้ายเราเป็นแค่เพื่อนกัน
อืม
เอ่อแล้วอ้าวเราไม่ได้แต่งงานกันเพราะเราจดทะเบียนตามตามกฎหมายไม่ได้เราก็ต้อง ทำยังไงได้ในฐานะที่เราเป็นแค่ดูเป็นเพื่อนกันในสายตาคนนอกเอออย่างเงี้ยมันก็เกิดปัญหาอย่างนี้ตามมาแม้กระทั่งวันที่อ่าสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วอะ แต่ใครจะไปรู้เราว่าเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาแล้วหลายๆรอบอะแล้วใครจะไปรับผิดชอบความรู้สึกของคนเหล่านั้นหรือความเสียหายของคนเหล่านั้นไม่มีไงเออผมก็รู้สึกว่าอย่างน้อยเราเป็นหนึ่งใน message ที่เราอยากจะสื่อออกไปว่าไม่ว่าจะเป็นความเท่าเทียมทางเรื่องสมรสเพศฐานะต่างๆอะไรเงี้ยอยากให้อยากให้มันตระหนักเรื่องนี้แล้วนอกจากหนังเรื่องนี้ถ้าสมมติเข้าไปดูแล้วนอกจากเราจะรู้สึกว่าเออมันสนุกหรืออะไรเงี้ยหวังว่ามันจะทำให้คนคุณแบบสามารถเป็นแบบเข้าใจมนุษย์ได้ดีขึ้นมีความเป็น empathy มากขึ้นแล้วอาจจะเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นได้อะไรเงี้ย
จริงๆความเท่าเทียมในในใน หนังนะคะเราไม่ได้ตีแผ่แค่เรื่องของสมรสเท่าเทียมในกลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส แต่ว่ามันมีความเท่าเทียมเรื่องของฐานะ
อืม
เรื่องของความเป็นมนุษย์หลากหลายอย่างที่ที่มันรวมเป็นมูดอารมณ์ในแต่ละซีนแต่ละช่วงเวลาในภาพยนตร์ด้วยค่ะ
แต่ละเรื่องเอาเอาเดี๋ยว
พี่ขอย้อนกลับไปกว่าที่เราจะเหมือนพากันไปแบบด้วยกันอย่างเงี้ยวันที่เหมือนเป็น JeffSatur กับอิงฟ้ามหาชนแล้วแบบแบบมาร่วมงานกันในวันแรกที่ได้เห็นทั้งแต่ละคนเนี้ย
ที่เวิร์กช็อปอ่ะ
โอ้วันแรกเจอกันก็ซีนเดือดเลย <laughs> จำได้ว่าวันนั้นคือแบบ เอ้า เราเพิ่งเจอกันนะเราจะมาซีนนี้กันแล้วเหรอ
คือตอนแรกหนูไม่กล้าคุยกับเขาเพราะเราเราไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนด้วยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาก็จะมีความเป็นแบบอารมณ์ศิลปินซึ่งเราก็มีอะไรเงี้ยแต่เขาจะออกแนวแบบคล้ายๆอะไรนะ introvert นิดนึง
อ่าผมก็จะเงียบๆหน่อยอะไรอย่างงี้
เออเขาจะเป็น feel แบบเงียบๆซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเราเราแบบว่าเราจะเข้าหาเขายังไงดีในการร่วมงานกันหาจุดตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่พอเราเหมือนได้ละลายพฤติกรรมผ่านการเวิร์กช็อปไปก็ได้รู้ว่าโหเธอก็เป็นคนบ้าคนหนึ่งนะฉันก็บ้าเหมือนกันมันเป็น
อ๋อ
feel เหมือนแบบเป็น
ครับ
มันเป็นเคมีในห้องคือมันมันมันมวลไปด้วยความแบบเดือดมากๆซึ่งเรารู้เลยว่าคนนี้แหละที่จะ มามาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นปะทะอารมณ์กับเราในเรื่องแล้วมันต้องสนุกมากๆก็เรียกได้ว่ามันเหมือนเป็นเคมีปีศาจมากกว่าที่รู้สึกว่าแบบ
อืม ครับ
ใช้คำนี้ได้เลย
เธอสู้เธอเป๊ะฉันก็
ใช่ครับ
เคมี
เป๊ะ
อ่า
ปีศาจ
feel นั้นใช่
ใช่ ตอนออกมาตอนแรกคนก็แบบว้าเคมีดีมากเจฟอิงฟ้า
เออใช่
โอ้ยดีมากเลยแบบเตรียมแล้วทำโปสเตอร์แบบหวานแหววเลย
คิดว่าเป็นหนังรักไงคิดว่าเป็นหนังรักไง
trailer ออก คือก่อนก่อน trailer ออกประมาณหนึ่งชั่วโมงผมเปิดไปดู โอ้โห trailer เหมือนหนังรักเลยอ่ะ เออ พอแบบออกมาจริงๆ ตอนนี้เดี๋ยวเขาต้องไปทำโปสเตอร์ใหม่ครับผมเป็นแบบ
ปาเทศ
แค้นหรืออะไรกันก็ว่าไป
จะต้องเลือกข้างเลือกข้าง
ครับผม
เจฟคะความเป็นอิงฟ้าก่อนที่จะรู้จักกับแบบ
ผมรู้จักอิงฟ้ามาในในฐานะที่เหมือนแบบ เรารู้แหละว่าเขาเป็นคนที่เก่งนะในในใน part ร้องเพลงเพราะว่าผมมาฟังเขาร้องเพลงในหลายๆรายการมารู้สึกว่าโอ้โหเก่งจังเลย แล้วอีเวนต์แบบว่าเราได้เห็นอ่างานแสดงเขามาบ้าง หรือว่างานที่การที่เป็นแบบว่านางงามเนาะมันการนางงามการเป็นนางงามมันแบบยากเหมือนกันเนาะผมไม่เคยเป็นนางงามนะผมไม่รู้แต่ว่า
ยากยากค่ะ
<laughs> แต่ว่าผมผมเห็นแล้วมันคงก็จะยากแน่นอนอ่ะคือก็เราต้องครบในในในทุกองค์ประกอบอะไรเงี้ยแต่ว่า พอมาเจอกันจริงๆอ่ะ มันกลายเป็นว่าเหมือนอิงฟ้าทิ้งเรื่องเหล่านั้นเอาไว้ข้างหลัง แล้วเอาความเป็น นักแสดงออกมาคุยกัน แล้วเหมือนเราก็ bonding เราก็รู้จักกันเราก็ละลายพฤติกรรมโดยที่เราไม่มีความเป็นแบบอ่ะ JeffSatur ต้องเป็นแบบนี้ หรือว่าอิงฟ้าต้องเป็นแบบแบบนี้ เราคุยกันเป็นแบบ มนุษย์ปุถุชนที่คุยกัน แล้วเป็นนักแสดงที่คุยกันว่าเราจะทำสิ่งเหล่านี้ให้ออกมาดียังไง
เรียกว่าเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่พี่จีน่าเอ่ยปากว่าอยากอวดมากเลยเพราะว่าเขาดูแบบภูมิใจดูมั่นใจเลย
เออใช่
อยากให้เขาอวดผมก่อนเลยเพราะผมยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้เห็นภาพรวมเต็มๆเหมือน
<laughs> ครับ
อืมยังไม่ได้เห็นหนังทั้งหมดเลย
กันค่ะ
ใช่
ก็รอดูรอบพร้อมกันวันที่สิบเก้า
ดูพร้อมกัน
เรามีความเกรงกดดันไหมคะเพราะผู้ใหญ่เขาดูแบบ
ใช่ครับ
เชื่อไว้ใจในเนื้อหนังในอะไรต่างๆเออ
ในความสามารถของเราด้วย
ถามว่ามันมันไปถึงขั้น feel แบบเก่งไหมคงคงไม่ค่ะ แต่แค่รู้สึกภูมิใจมากกว่าที่เอ่อสิ่งที่เราทำไปอ่ะอย่างน้อยคือด่านแรกอ่ะก่อนที่จะไปถึงคนดูมันต้องเป็นผู้จัดผู้สร้างใช่ไหมคะแล้วเขารู้สึกเขารู้สึกได้ว่าเราทุกคนตั้งใจ แล้วก็สิ่งที่มันกำลังจะเกิดตามหลังมา เพราะว่ามันคุ้มทั้งคนดูและคุ้มทั้งเราที่เราแบบตั้งใจทั้งเหนื่อยทั้งปันคือกว่าจะออกมาเป็นวิมานหนามได้อ่ะมันผ่านอุปสรรคอะไรค่อนข้างที่จะแบบโหหลายขั้นตอนกว่าจะตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยพอมันทุกอย่างมัน success แล้วมันมันรวมกันแล้วมันออกมาได้ดีขนาดนี้ ก็รู้สึกว่าแบบภูมิใจแล้วก็ดีใจที่ผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านรวมถึงทางค่าย จี ดี เอช แบบชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผมรู้สึกรู้สึกดีใจมากกว่ากดดัน เพราะว่านั่นหมายความว่าเขาดูหนังแล้วแล้วเขารู้สึกว่าเออมันมันดีในในในตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะทำเพลงหรืออะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าคนรับรับรู้แล้วว่ามันโอเคมันดีอะไรเงี้ยมันถือว่าจบแล้ว เพราะว่าต่อให้สุดท้ายแล้วมันออกไปอ่ะทุกคนมีรสนิยมในการดูไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถ้ามันดีสำหรับคนหนึ่งคนผมก็รู้สึกว่ามัน complete ในในหน้าที่นั้น และยิ่งเป็นทีมงานที่เขาดูโปรเจกต์นี้มาตั้งแต่แรกอ่ะเขาดูมานานกว่าเราแน่นอนประมาณแบบเป็นหลักหลายเป็นสองปีหรืออะไรอย่างงี้หรือสามปีอะไรด้วยซ้ำอ่ะเออผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติที่เขาชื่นชมแล้วก็อยากจะอวดผลงานนี้ ตัวผมเองก็อยากจะอวดเหมือนกันแต่ปัญหาก็ยังไม่ได้ดู
ยังไม่ได้ดู
ใช่อวด trailer ไปก่อน
อยากอวดหรือที่เขาไม่อวดเราเพราะรู้ว่าเราก็ขี้อวดเหมือนกัน
อ๋อ โอเคเขาอาจจะรู้จักเราดีเกินไป
อ่าฮะอย่างในส่วนของอิงฟ้าเองเนี่ยคือทางพี่ตั้มเขาก็ถึงขั้นแบบบอกเลยว่าเราเป็นนักแสดงที่แบบดีที่สุด
ค่ะ
อืม
เราเห็นประโยคนี้แล้วมันยังไงบ้าง
หนูว่า ความความโชคดีคือในกองเนี้ย ทุกคนอะทีตกันเหมือนเป็นเพื่อนกันหมดเลยด้วยความที่ด้วยความที่เจนมันเท่าๆไม่ได้เหลื่อมกันมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็การอยู่ด้วยกันในกองหรืออะไรเงี้ยรวมถึงเรื่องเนี้ยเราใช้กล้องแค่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นก็พี่ตั้งคนเดียวที่จะเป็นคนดีไซน์ว่าเฮ้ยเขารู้ว่าจะต้องใช้มุมไหนอะไรยังไงแล้วไม่ใช่แค่นักแสดงอย่างเดียวบางทีอย่างอย่างที่เราเห็นอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อืม อืม
นะฮะ
ถ่ายตรงนี้แต่พี่ต้องเอ่อพี่ตั้งต้องไปแบบเขาอีกลูกนึงคือมันแบบใช่ใช่ค่ะคือมันมันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายเลยทั้งตัวนักแสดงแล้วก็ทีมงานตากล้องทุกคนอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่พี่ตั้งเขาแบบเราก็ไม่คิดว่าเขาจะเอ่อเหมือนเป็นการชื่นชมเราในรายการหนูได้เห็นหนูก็รู้สึกหายเหนื่อย
อืมอืม อืม อืม จริงผมผมก็อยากชื่นชมจริงๆเพราะว่าผมทำงานกับอิงฟ้าแล้วก็เป็นตัวเราสองคนนี่แหละที่เรียกว่าเจอกันตลอดในกองหลายๆกองแล้วเออในในในหลายๆ part ของเรื่องทั้งอารมณ์นี้ <laughs> ทั้งอารมณ์นั้นอะไรเงี้ยเออเราก็เห็นเห็นความแบบสามารถของอิงฟ้าที่แบบเฮ้ยแบบเราก็ทึ่งเหมือนกันที่เขาสามารถอย่างการ reshoot อย่างเงี้ยผมผมยอมรับเลยว่าแบบไปเจออิงฟ้าในตอนนั้นนะแล้วเขาสามารถ recall ตัวละครที่หายไปประมาณสี่เดือนกลับมาได้อย่างเงี้ยเออแล้วแบบอยู่ใน mood นั้นจริงผมก็โอ้โหทึ่งนะแบบแบบเก่งมากครับ
ทั้งคู่ค่ะ
เมื่อ เมื่อหลังการถ่ายทำหนังเรื่องนี้คือเราไปใช้เวลาอยู่ด้วยกันเป็นเดือนๆเลย การทำงานตรงนั้นเป็นไงบ้างกับการที่แบบเออเราต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเป็นเดือน
ก็ตลกดีนะฮะมันก็คือผมอะเข้าสิงอิงฟ้าจนแบบบางทีเรา มองหน้ากันไม่ได้อะ ก็ขำ
<laughs> จะรู้สึกแบบว่าไม่เลยแล้วแล้วบางทีก็จะรู้สึกแบบจะเอาแล้วใช่ไหม
เออ
คือไอ้แบบยังไม่ทันยังไม่ได้ยังไม่ได้เข้าฉากนะคือเธอ
เออ
อืม
เธอจะเอาแล้วใช่ไหม
เออบางทีบางทีก็มีไฟกันก่อนซีนเพื่อให้มันเกิดความจริงได้มากขึ้น
เออ
เอ่ออะไรอย่างเงี้ย
มันมันก็มีความน่าหมั่นไส้อยู่แม้กระทั่งแม้กระทั่งแบบถ่ายเสร็จไปเลยบางทีแบบมาเจอกันบางทีบางทีอะไรอย่าง
อืม อ่า
แล้ว
เงี้ย
ใช่
เราต่อบทกันบ่อยไหม
ไม่ไม่ค่อย
จริงๆไม่ค่อยเนอะเออเราจะไปเจอกันในซีนเลยอย่างเดียว
มีวิธีจุดจุด
ความ
จุด
เออ
ไฟ
ความไฟ
ความไฟนี้ไหม
ไฟแค้น
เอ
วิธีอ่ะ
อ ผมจริงๆว่าเราแยกกันไป
อืม
อยู่คนละมุม
อ๋อ
แล้วไปทำทำตัวเองมาใช่แล้วมาเจอกันในซีน
ไปทำสมาธิเออ
เออเหมือน
เออ
เออ
อิงฟ้ามีอะไรจะบอก
ไม่หนูว่ามันเป็น <laughs> มันเป็นสิ่งที่ที่แปลกเพราะว่าปกติเวลาหนูถ่ายกับเอ่อคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบางทีเขาก็จะมีการเหมือนแบบว่ามาเขาเรียกว่าท่องบทกันก่อนก่อนที่จะปรับบทกันก่อนก่อนที่จะแต่กับเขาอะบางทีเหมือนแบบเวลาเราเข้าฉากไป
ต่อบทอ่า
แล้วมันก็มันก็จะมี dialogue บางอย่างที่บางทีมันไม่ได้อยู่ใน
อืมในซีนเออ
ไม่ได้อยู่ในบทที่มันออกมาแล้วก็ เราเหมือนมันมันตอบโต้กันตามสัญชาตญาณความเป็น ความเป็นหมูและทองคำจริงๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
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 แล้วจุดจุดไฟกันง่ายไหมคะสองคนนี้ การไฟกันอ่ะ
เมื่อกี้บอกว่าช่วยด่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ช่วยเออช่วยด่าหน่อย
อ๋อ
เออ
จะได้ไม่เออ
มัน
คืออย่างอย่างอย่างซีนที่หนูจะต้องรู้สึกโกรธจริงๆอะไรเงี้ยเราก็อยากให้มันความเป็นความรู้สึกที่เราโกรธเขาจริงๆไม่ใช่ว่าเรา make อะไรขึ้นมาในหัวอะไรเงี้ยก็เลยจะบอกเฮ้ยเธอด่าฉันหน่อยสิเธออะไรส่งให้ฉันหน่อยอะไรเพื่อให้ตัว ตัวเจฟเองก็เลยรู้สึกเหมือนกัน มันก็จะได้สายตาหรือคำพูดอารมณ์ที่มันเลียวอะไรเงี้ย
อืม ใช่ แต่ไม่ได้ด่าจริงๆนะเหมือนเป็นตัวละครด่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
หรือว่าหรือว่า
ไอ้กำลังแก้ตัวหรือเปล่า
ไม่ได้ประสงค์ไม่ได้ไม่ไม่ไม่มี
จริง
หรือมี
ครับผมไม่มีไม่มี
อ๋อโอเค
ครับผม
ๆเชื่อใครดี
คือผมอาจจะไม่ค่อยถนัดกับการที่แบบ violence เท่าไหร่ครับเพราะว่าเออผมอาจจะ
อ๋อ
ยากนิดนึงในการที่จะพาตัวเองไปสู่ความโกรธขนาดนั้นนะเออ
อ่า
JeffSatur
อ๋อ
นะ JeffSatur แต่ว่าด้วยความที่ก่อนจะเข้าซีนผมจะอ่านเป็นแบบ ไดอารี่หน่อยว่าเราผูกพันกับสวนนี้มายังไง แล้วถ้าวันหนึ่งมีคนที่แบบว่าจะมาทำอะไรกับสวนนี้หรืออะไรเงี้ยเราจะรู้สึกยังไงมากกว่า เพื่อที่เราจะพาตัวเองไปตรงนั้นได้ เพราะว่าตัวตัวผมเองทำไม่ได้ ต้องเป็นทองคำพาไป
เออ
อืม
อย่างปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ทั้งคู่ได้พิสูจน์อ่าความสามารถในในหลากหลาย
ในหลายๆหลาย
หลายหลายหลายอย่าง
วงการ
งานด้วย
เออหลายหลายรูปแบบ
มันเป็นยังไงบ้างกับตรงนี้ปีหนึ่งเราต้องโอ้โห
ได้ทำอะไร
ขนาดเยอะขนาดนี้
กลายเป็นผลงาน masterpiece อีกชิ้นหนึ่งของเราสองคน
challenge เยอะ ได้เลย
เหนื่อยไหม <laughs> ว่าเจอหน้ากันถามว่าได้นอนบ้างไหมอ่ะเนี่ยถามกันตลอดเธอได้นอนบ้างไหม
เออเออใช่ใช่ เวลามาเจออะไรอย่างเงี้ยคือประโยคแรกที่จะถามว่าแบบเอ้ยเป็นไงสบายดีนะเธออะไรเงี้ยเพราะเพราะเอาพูดตรงๆว่าเราไม่ได้ไม่ได้เป็น feel แบบเพื่อนที่สนิทกับเวลาแบบคนอื่นไปถ่ายเขาอาจจะสนิทกันชวนไปกินข้าวอะไรแต่คือเราเป็น feel แบบว่าคือรู้ว่าเนี่ยคือคนทำงานเหมือนกัน
อืม
เวลาเราเจอกันเราก็จะถามว่าแบบเออเธอเป็นไงช่วงนี้ โอเคไหมแค่นั้นแค่แค่รู้ว่าต่างคนต่างโอเคกับจุดที่ตัวเองทำงานกับจุดที่ตัวเองอยู่ก็ก็ก็
อืมอืมแต่ ครับผม ครับ แล้วส่วนมากอิงฟ้าก็จะแบบหันมาแล้วก็ไม่ผมยังไม่พูดอะไรเลยอิงฟ้าบอกโอ้โห โอ้โห
อย่างนั้น
โอ้โหก็รู้แล้ว
ไม่ต้องมีคำตอบเลยไม่แค่สายตาเท่านั้น
เออ
<laughs> เออแต่ว่า
คือจะถามว่าแบบเออช่วงนี้เป็นไงพอเห็นหน้าเขาอะไรเงี้ยเราเออก็คงเหนื่อยแหละมันคือจุดที่มันคล้ายๆกันในในความแบบเอ่อที่มันเหมือนจะต้องหาเคมีตรงกลางหนูว่าเป็นความที่เป็นคนที่บ้า
เออ
บ้างาน
บ้างานกันทั้งคู่ด้วยแหละ
อืม
ทำงานแล้วก็มีความเป็นศิลปินอารมณ์เขาเรียกว่าอะไรอะเลือดศิลปินมันจะมีความแบบ
อ่า
อะไรบางอย่างที่ที่มันสามารถแบบหาจุดตรงกลางไปสู่หมูและทองคำได้
อืม
ใช่ค่ะ
ครับผมผมว่ามันเป็นปีที่สนุกนะผมได้ทำอะไรหลายๆอย่างเลยแล้วก็ในในแต่ละที่ที่ไปอ่ะมันก็ ต่างกันมากสำหรับผมเองอ่ะนู่นคอนเสิร์ตนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยการเป็น mentor หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่แบบ เรากังวลมาตลอดทั้งปีที่แล้วอ่ะแล้ววันนี้มันจะกำลังจะออกมาแล้วก็ ไม่รู้จะต้องรู้สึกยังไงเลยแต่ว่าตื่นเต้นกับ trailer แล้วก็คิดว่าทุกคนคงจะตื่นเต้นเหมือนกัน
โอเคนะ
เอาฝากหนังฝากหนัง
ครับผม
ชวนเขาเข้าโรงหนังกันหน่อย
อ่ะ
ฉันฝากไปแล้วเมื่อกี้ข้างนอก
เออชวน
ตาเธอแล้ว
อ้าวไฟกันแล้ว
อย่า อย่าเชื่อเชื่อ
เริ่มไง อุ้ยสายตาเจฟน่ากลัวมาก
ก็ฝากพรีเซนเตอร์ด้วย
ฝากฝากแบบเป็นตัวละฝากแบบเป็นตัวละครได้ไหมอ่า
โอ้ย น่ากลัวมาก
เป็นตัวละคร เอ
recall recall
อ
น่ากลัว มาก
recall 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 มา
เธอเธอก่อน
อ่ะทองคำทองคำ
เอ้ยมันผมจริงๆทองคำเป็นคนไนฟ์ไนท์นะ
อ่ะเธอไปเธอไปเถอะไปไหน
เราเราเราก็ก็ฝากผลงานนี้ด้วยครับผมก็ วิมานหนามครับ ก็เชื่อว่า ทุเรียนทุกลูก ใบทุเรียนทุกใบ มันอร่อยครับ อะไรวะ
ทำไม
ไม่มีอะไรครับแค่จะบอกว่ามันมีมันมี ความที่มันดูรุนแรงนะจากหนามทุเรียนหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าข้างในจริงๆมันมี core idea มันมีความเท่าเทียมมันมีเรื่องต่างๆที่มันจุยซี่อยู่ข้างในเนื้อทุเรียนอะไรเงี้ยก็อยากจะให้ลองมาแกะทุเรียนอันนี้ พร้อมกันวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนี้ครับ
หมูใช่ไหมคะก็ ฝากเรื่องวิมานหนามไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เราก็ตั้งใจทำกันทุกคน
อืม
ตั้งใจเล่นมากๆทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลัง ถ้าทางชีวิตไม่เคยถูกเลือกอ่ะ ก็ลองมาดูเรื่องนี้จะได้รู้ว่าคนที่มันได้เลือกมันรู้สึกชนะ แล้วใครจะอยู่ใครจะไป
โอ้ย
ก็รอดู
เอาทุเรียนแล้วลูกหันไปเด็ดทุเรียนไปสักลูกสิเจ มาอีกสักทีสิเจ
ผมตลกมากมันมีบางทีบางซีนอะไรเงี้ยแม่สีดาก็ขำไปกับเราด้วยแล้วก็ตีให้เราหยุดขำ
ไม่แต่คือมันเส้นตื้นไงถ้าถ้าถ้าจะขำมันก็จะยาว
เออ
ขอบคุณนะคะ
ไม่ได้
น่ากลัวมากเลยฟ้า
ไม่ได้เลย
น่ากลัว